สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสกลสกคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะน้องก็เมียฝรั่งบ้านนอกอย่างกลับมาเฮ็ดงานนี่คือเก่านะคะ มื้อนี้อยู่คนเดียวพี่น้องค่ะ เขางานแต่หกโมงเช้าคือเก่านั่นแหละอากาศหนาวจ้ะฝนก็ตกปล่อยๆคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้หมู่ <coughs> หมู่อีกสองคน อ่าบ่ได้บ่ได้มานี่เนาะค่ะเขาไปโรงเรียนเลยเนาะค่ะเนาะเขาไปทำความสะอาดอยู่โรงเรียนเลยเพราะว่า ปกติแล้วก็จะมาเริ่มงานอยู่นี่แหละสามคนพี่น้องหกโมงเช้าเนาะค่ะเนาะสามคน สามคนมาเฮ็ดงานสามคนก็ เฮ็ดรอบเช้าแป๊บเดียวก็แล้วพี่น้องก่อนแปดโมงนี่ก็แล้วเบิดแล้ว แล้วอีนางนี่อยู่ถึงบ่ายสอง <coughs> แต่ว่าแล้วแล้วอยู่นี่แล้วอีนางก็ไปไปอ่าโรงเรียนต่อเพราะว่าไปทำความสะอาดโรงเรียนแต่ว่าทำความสะอาดโรงเรียนมันบ่มีหยังพี่น้อง เฮ็ดมื้อละห้องจังซี่น่ะย่างไปย่างมามัน มันเป็นตาเบื่อค่ะอีนางอีนางก็เลยพูดเว้ากับหมู่ว่าเออเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นฉันจะบ่ไปโรงเรียนเด้อฉันจะอยู่โรอ่าโรงเรียนอนุบาลเบิดมื้อเลยจนถึงถึงเวลาเลิกงานเพราะว่าอยู่โรงเรียนอนุบาลมันมีหยังให้เฮ็ด หลายกว่าสินะบางที่เออเฮาไปไปทำความสะอาด อ่าบันไดจักหน่อยนึงหรือว่าในห้องดนตรีจักหน่อยนึงอีหยังประมาณนี้มันก็ยังพอมีให้ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะถ้าไปโรงเรียนมันบ่มีหยังให้เฮ็ดพี่น้อง ก็เลยว่าขี้คร้านขับรถกลับไปกลับมาโอ้ยหนาวแท้เด้อห้องนี้ ห้องทำความสะอาดนี่เขาบ่ได้ให้เปิดฮีตเตอร์ค่ะ <coughs> ไอคักคักพี่น้อง ดื่มกาแฟหนาว อู้อากาศหนาวหนาว ในห้องนอนอีนางก็หนาวเย็นเพราะว่าอีนางบ่ได้เปิดฮีตเตอร์ค่ะนางห่มผ้าเอา หรือว่าหรือว่าเป็นเพราะอัน อีนางสูดหายอ่าหายใจกับอากาศเย็น ตลอดทั้งคืนโพดบ่ <coughs> ไข้ก็เลยบ่หายจักเทื่อหรือจั่งใด <laughs> เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์กว่าแล้ว เป็นตาเบื่อเด้พี่น้องเอ้ย อื้อ เป็นตาเบื่อคักขนาด <coughs> อุ้ยอัน พี่น้องเอ้ยอีนางเมื่อวานนี่ได้ข่าวร้ายพี่น้องค่ะข่าวร้ายเนาะค่ะเนาะ อีนางสิเล่าสู่พี่น้องฟังข่าวร้ายของประเทศของประเทศนอร์เวย์นี่แหละค่ะคนไทยนำกันพี่น้อง เมื่อวานนี่อีนางอีนางก็บ่ได้รู้เรื่องรู้รู้ราวหยังดอกพ่อใหญ่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าซั่น พ่อใหญ่เพิ่นเล่าให้ฟังว่าอัน เธอฮู้ข่าวว่ามีคนไทยขับรถชนกันว่าซั่นเด้ ขับรถชนกัน อยู่กูนว่าซั่นเด้อยู่แถวกูนว่าซั่นเด้ อีนางก็งงคนไทยขับรถชนกันอยู่แถวกูนผู้ใดน้อวะหมู่อยู่กูนอีนางก็หลายอยู่พี่น้องหมู่อยู่กูนน่ะมีอยู่ประมาณห้าหกคนนี่ล่ะ แล้วก็มีคนขับรถได้ที่อีนางฮู้จักก็มีอยู่คนสองคนนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็กำลังเรียนขับรถกันอีกสองคนน่ะนะหมู่อีนางอะนะ เนี่ยก็หึผู้ใดน้อนี่เนาะคือคือคือบ่ได้ยินข่าวอิหยังเลยว่ะ ก็เลยทักไปถามหมู่อยู่กูนว่าอัน ได้ยินว่ามีมีคนไทยขับรถชนกันเป็นผู้ใดได้ยินข่าวในบ่ว่าซั่นเด้ เพิ่นก็เลยบอกว่าอ๋ออันเป็นคนไทยมาจากเดนมาร์กแบบว่าเขาเขานัดกันมาเที่ยวจังซี่นะพี่น้องคะแบบว่าวันยงวันหยุดเนาะ วันหยุดเขาก็ร่วมตัวกันว่าเออไปเที่ยวไปเที่ยวนอร์เวย์เช่ารถไปเที่ยวนอร์เวย์จังซี่นะพี่น้องก็คนไทยทั้งหมดอะเจ็ดคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วก็ทั้งเด็กน้อยนั่นนะคนไทยอะเจ็ดคนแล้วก็ เช่ารถเช่ารถแบบว่าแปดที่นั่งอะพี่น้องเช่ารถเหมือนเหมือนเช่ารถอ่ารถบ้านหรือเปล่าอีนางก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะก็ นั่นล่ะเช่ารถสำหรับแปดที่นั่งพี่น้องเช่ารถขับมาขับรถเที่ยวแบบว่าขับรถเที่ยวกันน่ะนะมาจากเดนมาร์กขับรถเที่ยวก็คือจะขับรถกันมาเรื่อยๆหลายมื้อหลายชั่วโมงเหมือนว่าคนคนขับอาจจะเมื่อยอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง อาจจะเหนื่อยแล้วบวกบวกกับสภาพอากาศที่แบบว่าฝนตก ฝนตกตลอดมืดครึ้มตลอดจังซี่นะพี่น้องคะแล้วอากาศมันก็หนาวเนาะอยู่ฝั่งทางกูนอากาศมันหนาวเลยหิมะมันก็เริ่มตกแล้วจังซี่นะพี่น้อง ถนนมันก็อาจจะมุงจะมืนแล้วก็ทางโค้งมันก็หลายพี่น้องคะถนนอยู่เมืองนอกมันก็บ่ได้ใหญ่นะพี่น้องคะแต่ว่ารถก็แล่นสวนทางกันนั่นนะก็จะมีรถหกล้อรถสิบล้อแล่นสวนทางกันเขาก็แล่นคันว่าเป็นถนนปกติถนนใหญ่ปกติเขาก็แล่นแปดสิบจังซี่นะพี่น้องแล่นความเร็วแปดสิบเก้าสิบอิหยังประมาณนี้ล่ะ เออแล้วคนขับเขาคงสิเมื่อยหรือว่าหรือว่างงกับทางหรือว่าอิหยังจั่งใดนี่แหละพี่น้อง รถของกลุ่มคนไทยน่ะขี่ข้ามเลนไปหาอีกเลนหนึ่งแล้วพอดีจังหวะว่าเลนนั่นน่ะมันมีรถสิบล้อขับมา ขับมาแล้วรถแล้วแล้วรถสิบล้อเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขับ อ่าถนนใหญ่ปกติมันก็ขับความเร็วอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ความเร็วอยู่แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะขับอ่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็เร็วเด้เร็วเด้แล้วรถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเออ จั่งใดขับข้ามเลนไปหาเขาไปสิแหมขับข้ามเลนขับข้ามเลนไปหารถสิบล้อ พี่น้องเอ้ยมาเจ็ดคนตายไปสอง เออตายไปสองแล้วก็บาดเจ็บเด็กน้อยเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยโชคดีบ่เป็นหยังแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสพี่น้อง โอ้ยว่าได้ยินข่าวแล้วแบบเป็นคนไทยนำกันพร้อมพี่น้องคนไทยนำกันพร้อมได้ยินข่าวก็ใจแป้วอยู่ เนาะค่ะเนาะก็แสดงความความเอ่อความเสียใจให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ <coughs> เรื่องจริงเด้อ อีนางเห็นในเห็นในอันในข่าวในอันในเฟซเนาะในเฟซอีนางก็จะมีแบบว่าข่าวสารติดตามข่าวสารของของประเทศนอร์เวย์น่ะนะข่าวสารที่ว่าเป็นพระพระเป็นอ่าภาษาไทยน่ะนะ ที่ว่ามันจะมีทางสถานทูตไทย เขาจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ในนอร์เวย์ให้คนไทยได้อ่านจังซี่นะพี่น้องค่ะ เออเห็นมีรถอ่ามีฮอมีเฮลิคอปเตอร์มาหาพุ่นเด้มาเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุใหญ่อีหลีค่ะ พี่น้องค่ะขับรถขับลาอยู่เมืองนอกที่ต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะช่วงช่วงเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยช่วงหน้าจะเข้าหนาวเนี่ยเพราะว่าหน้า høst หน้าฝนเนี่ยบ่มีบ่มีผู้ใดมักดอกพี่น้องมันเป็นฝนฝนลมแล้วก็มืดครึ้มพี่น้องคะหนาวทั้งฝนทั้งลมโอ้ยแล้วมันเป็นช่วงที่หิมะกำลังจะตกอะพี่น้องอือโอ้ยเนาะพากันมาเที่ยวพี่น้องคะแบบว่าวันหยุดยาวจังซี้นะวันหยุดอ่าอาทิตย์หนึ่งจังซี้นะพี่น้องคะวันหยุดหน้า høst เนาะค่ะเนาะ ferie น่ะนะเขาก็คงจะนัดกันมาเที่ยวอีหยังประมาณนี้แหละเออเขามาเที่ยวนอร์เวย์จังซี้นะนัดกันไปเป็นกรุ๊ปทัวร์จังซี้นะพี่น้องคะนึกออกบ่ก็เป็นตาม่วนอยู่ไปไปจังซั้นนะแต่ว่าก็ระวังโตพี่น้องคะอีนางก็ขับรถอ่าระวังค่ะ ช่วงนี้ขับรถบ่เร็วเนาะค่ะเนาะแล้วก็ช่วงที่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนล้อเนาะค่ะเนาะได้เปลี่ยนล้อกับปีหน้าเอ้ยปีหน้าว่าซั่นเดือนหน้าอีนางอีนางสิได้เปลี่ยนล้อเดือนหน้าจ้ะอีนางก็ต้องขับรถอ่าไปเฮ็ดงานร้านอาหงร้านอาหารจังซี้นะพี่น้องคะทางก็น้อยรถสวนทางกันก็หกล้อสิบล้อสวนทางกันไปมาทางก็โค้งโค้งหลายพี่น้องคะโค้งจังซี้แหละโค้งโค้งโค้งคักโค้งแน่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขับรถระวังค่ะขับรถระวังเนาะค่ะเนาะเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยมันเอาคืนบ่ได้พี่น้องเออมันเอาคืนบ่ได้ขับรถต้องมีสติเนาะค่ะเราต้องมีสติตลอด ถ้าเกิดว่าเฮามงเฮาเมื่อยเฮาก็สามารถอ่าหาหาหม้องจอดพัก พักจักหน่อยพี่น้องนึกออกบ่บ่ต้องรีบพี่น้องงานเฮ็ดคนเดียวก็จริงแต่ว่ามีเวลาตลอดทั้งวัน <coughs> โอ้ย เบื่อบ่สำบายอื้อนั่งเอาผ้าไปใส่รถก่อน ผ้าม็อบ ผ้า อยู่นี่นะไม่เอ่อผ้าม็อบผ้าเช็ดอิหยังนี่ซักแล้วเขาบ่ปั่นแห้งเด้พี่น้อง อืมซักแล้วบ่บ่ปั่นแห้งบ่อบแห้งผ้ามันก็จะแบบชื้นๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะพับไว้เลยแต่มันก็สิแห้งไปเอง บ่เหม็นอับบ่หยังค่ะพี่น้องค่ะ แต่เป็นหยังเวลาเสื้อผ้าเราเวลาซักเครื่องธรรมดาแบบบ่ได้เอาเข้าตู้อบผ้าจั่งซี้นะ แล้วก็พับเลยหรือว่ากองกันไว้เป็นหยังมันคือเหม็นอับวะพี่น้องคะบ่เข้าใจเลย เอออีหลีเดะ เป็นเพราะอิหยัง ไปพี่น้องไปทำความสะอาดกัน พร้อมแล้ว